เจ็ด เรื่องจริงสุดช็อกเกี่ยวกับวันคริสต์มาสที่อาจทำให้คุณต้องร้องอ้าวเฮ้ย เรื่องที่หนึ่งซานตาคลอสเคยใส่ชุดสีเขียว ก่อนที่โค้กนะครับจะทำให้ซานตาคลอสกลายเป็นลุงใจดีในชุดสีแดง ซานต้าเคยใส่ชุดสีเขียวมาก่อน แถมบางประเทศก็วาดซานตาคลอสใส่ชุดสีน้ำเงินด้วย แต่พอโค้กทำโฆษณาในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับซานต้าชุดแดงก็เลยกลายเป็นมาตรฐานไปซะงั้น นี่แหละครับ พลังของการตลาด หรือที่เรียกว่า marketing is everything จริงๆ สอง ครับ ต้นคริสต์มาสเคยผิดกฎหมาย ในอเมริกานะครับ ช่วงปี หนึ่งหกห้าเก้า การตั้งต้นคริสต์มาสเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายเลยนะครับ ใครตั้งต้นคริสต์มาสเนี่ยจะโดนปรับนะครับ ประมาณ ห้า ชิลลิงหรือ ห้าสิบ บาทในสมัยนั้น นั่นเป็นเพราะว่าพวกเคร่งศาสนานะครับ คิดว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองที่มากเกินไป เหมือนพ่อแม่สมัยนี้บอกว่าแกเล่นเกมมากเกินไปแล้ว เลยแบนแบบเหมือนในเกมเลยนะครับ สาม ครับ อังกฤษเคยแบนคริสต์มาสนะครับ ในปี หนึ่งหกสี่เจ็ด นะครับ รัฐสภาอังกฤษประกาศห้ามฉลองวันคริสต์มาสนะครับ เพราะคิดว่าเป็นเทศกาลของพวกคาทอลิก สมัยนั้นอังกฤษเป็นโปรเตสแตนต์นะครับ คนอังกฤษนะครับโกรธมากนะครับ ถึงขั้นจลาจลเรียกร้องให้คริสต์มาสคืนมานะครับ นี่ถ้าเกิดในยุคโซเชียล ผมว่าคงมีแฮชแท็ก Save Christmas ขึ้นเทรนด์แน่ๆเลย สี่ ครับ กวางเรนเดียร์จมูกแดงนะครับ เกิดจากนิยายโฆษณานะครับ รู้ไหมว่ารูดอล์ฟกวางจมูกแดงเกิดจากนิยายที่เขียนเพื่อโฆษณาห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องฮิตมากจนกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้นะครับ ถ้าเทียบกับยุคนี้ก็เหมือน content marketing ที่ไวรัลมากๆ ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ห้า นะครับ Silent Night เกิดเพราะออร์แกนพังนะครับ เพลง Silent Night เพลงคริสต์มาสที่ดังที่สุดในโลก เกิดขึ้นเพราะออร์แกนในโบสถ์พังครับ พระชื่อโจเซฟโม เลยแต่งเนื้อร้องให้ร้องกับกีตาร์แทน กลายเป็นเพลงฮิตที่แปลกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาษา นี่แหละที่เขาเรียกว่าเมื่อชีวิตให้มะนาว เราก็ต้องทำน้ำมะนาว หก นะครับ ชาวญี่ปุ่นนิยมกินไก่ เค เอฟ ซี ในวันคริสต์มาสนะครับ ที่ญี่ปุ่น เค เอฟ ซี ทำแคมเปญ Kentucky for Christmas ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ เลยกลายเป็นประเพณีที่ชาวญี่ปุ่นต้องกิน เค เอฟ ซี ในวันคริสต์มาส บางคนนะครับสั่งจองล่วงหน้าเป็นเดือนเลยนะครับ เจ็ด ครับ เพลง Jingle Bell นะครับ ไม่ได้แต่งมาสำหรับคริสต์มาสนะครับ จริงๆแล้วเพลงนี้แต่งมาสำหรับวัน Thanksgiving ซึ่งเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะครับ แต่คนชอบร้องตอนคริสต์มาสนะครับ จนกลายเป็นเพลงคริสต์มาสไปซะแล้ว และที่น่าตลกคือเป็นเพลงคริสต์มาสเพลงแรกที่ถูกเล่นในอวกาศ พวกนักบินอวกาศเล่นฮาร์โมนิก้ากับกระดิ่งนะครับ บนยานเจมินีหก ในปี หนึ่งเก้าหกห้า ครับ ถ้าจะสรุปนะครับก็คือคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยเรื่องแปลกๆ ที่เกิดจากการตลาดสุดเทพเหมือนเรื่องซานต้าชุดแดงหรือรูดอล์ฟจมูกแดง ความบังเอิญเหมือนเพลง Silent Night และ Jingle Bell วัฒนธรรมที่ผสมผสานเหมือนเรื่อง เค เอฟ ซี ที่ญี่ปุ่น และการเมืองที่น่าปวดหัวเหมือนเช่นการแบนคริสต์มาส ใครที่คิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับ และใครมีเรื่องราวแปลกๆ ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่วิดีโอนี้ได้เลยครับ